เติมประโยชน์ดีๆ เพื่อสุขภาพด้วยน้ำผลไม้สกัดจากเบอร์รี่นานาพันธุ์ Reserve ที่มีสารเรสเวอราทรอล สารต้านอนุมูลอิสระอันทรงพลังที่ช่วยยืดอายุเซลล์ให้ยาวนานยิ่งขึ้น และชะลอความเสื่อมถอยของเซลล์ ช่วยเพิ่มความสามารถในการทำงานของอินซูลิน ในการพากลูโคสเข้าสู่เซลล์ได้ดีขึ้น ผสานอานุภาพการต่อต้านอนุมูลอิสระจากผลอาซาอิ ทับทิม ชาเขียว ว่านหางจระเข้ และเมล็ดองุ่น ซึ่งองุ่นมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรีย ลดภาวะความเสี่ยงต่อการติดเชื้อในกระแสเลือด เชอร์รี่ มีสารที่ช่วยลดการอักเสบ การเจ็บปวดของกล้ามเนื้อ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ว่านหางจระเข้ อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการมากถึง ยี่สิบ ชนิด วิตามิน สิบสอง ชนิด กรดอะมิโน สิบแปด ชนิด อาซาอิเบอร์รี่ ยับยั้งการเกิดเนื้องอกในร่างกาย บลูเบอร์รี่ ลดภาวะการเกิดประสาทตาเสื่อม ต้อหิน ต้อลม รวมถึงความสามารถในการมองเห็นตอนกลางคืน ทับทิม ช่วยปรับฮอร์โมนในวัยหมดประจำเดือน แก้หลงลืม เสริมระบบการหมุนเวียนของเลือด ชาเขียว ลดการเกิดก้อนเลือด ลดภาวะเสี่ยง ลมชัก รีเซิร์ฟ ช่วยให้คุณมีความจำที่ดีขึ้น ลดความอ่อนล้า ต่อต้านอนุมูลอิสระ ซ่อมแซม ดี เอ็น เอ และเพิ่มอัตราการเผาผลาญในร่างกาย ช่วยเสริมโภชนาการให้กับร่างกาย เพื่อสุขภาพและพลานามัยที่ดี รสหวานจากธรรมชาติไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล รีเซิร์ฟ รับประทานง่าย รสชาติอร่อย ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ รีเซิร์ฟ จากเจอเนส